คาราลีลอ
ครับโอโมเชเปอร์ครับผมสวัสดีครับผม อันนี้เป็นอ๋อปกติเขาบอกต้องเขินครับ เอ่ออันนี้มาจากที่ไหนกันครับขุนวางก่อ
แม่ว่าครับ
ไม่ไม่วางเนาะไม่วาง
ครูป่วยครูป่วยครับ
ขุนป่วยเนาะ
ครับ
อันนี้บ้านขุนป่วยทั้งหมดครับ เออผมเคยไปแอลขุนป่วยครั้งหนึ่งครับตอนสิบสิบปีที่แล้ว <laughs> อันอันนี้บ่ต้องเขินกันนะนั่นกันครับ เขินกล้องกันครับวันนี้เนี่ยแบบเหมือนเหมือนทำตัวปกติครับขุนป่วยเนาะ สมัยที่ผมมาสมัยก่อนผมมาผมมาฝึกฝึกงานที่นี่ครับเนาะ
อะไรครูป่วย
คือคุณป่วยนี่คือขึ้นชื่อว่าสาวงามนะครับสาวงาม
แจกมันไม่กัน
อันเนี้ยคือแบบเออผมยอมรับว่าเรื่องจริงครับถ้าถ้าแบบว่าบทเจียสามารถดูน้องๆแต่ละคนได้ได้เลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับอันนี้ก็คุณป่วยกับนมนมกะลอเหมือนกันเนาะ
เจ้า
แต่เขาเอ้ยบัจจะครูป่วยไอ้คนนั้นอ่ะ
คนนี้บทใจคุณป่วยก็ครับ
เออไม่ครับ
พามอนครับพามอนครับ
อ๋อเอาหาหมอนกะ
ครับผม
อ๋อทำไมเขาบอกเก็บป้ากันผมก็อยู่หาหมอนนี่เป็นสาม
เป็นหน้าไอ้
เออแต่ครูป่วยนี่เขาสายแป้เยอะนะ
ใส่ไปเยอะ
สายก็สายสายก็
แป้
สายแปะ
สายแป้
สายแปะหรือสายเป๊
สายแป้
ใส่เบะ
สายแปะเอ๊ะเขาเขาเขาเคยป้ากันก็ครับ
หรือว่าสายเป้
ใส่เบะเยอะเลย
อ่ะอ่ะอ่ะครับเขาเขาเคยป้ากันก็ตอนอยู่หามอนเนี่ย ผมก็อยู่นี่มาผมก็อยู่นี่เป็นสามเดือนนะ
เออไม่ละสามเดือนเนาะ
นี่โฟกัสยังยังฮู้จักกันเลยครับเนาะ
และนี่หูจะอยู่เนาะ
อันนี้จำหน้าได้
โอ้ดาราบ้าพาหมอ
ดารา เอ้ยมันมีมันมีมันมีไอ้ก็ไอ้ไอ้คนหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นปากกยอที่ดังใน TikTok หรือว่าดังใน Facebook อะจริงๆก็
อัน
อันนั้นอ่ะ
ไม่มีสวนหรือเปล่า
เออมาไม่สัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่สวนนะดังอยู่แล้วแต่ว่าเองก็ขายก็ยาแก้ปวดหัวยาวอย่างเงี้ย
อ๋อ ดีเจจระเข้ยาแก้ปวด
เออจระเข้ เอ้ยผม ผมผมเจอเขามาละผมไปป้าเขามาเมื่อตีสันซ้ายมาปีที่แล้วมั้งครับ ครับก็เขาก็สนุกสนานดีครับ
มันจะก็ระบาด
ทำไมทำไมสาวขุนป่วยถึงสวยกันเยอะครับอันนี้ผมผมก็มีข้อสังเกต
อาจารย์ดูได้เนี่ยเตี้ยวเดียว
อันนี้อันนี้ผมพูดแต่นะสาวขุนป่วยสวยกันเยอะนะ เอ่อมัน มีมีมีเหตุผลพออธิบายได้ก็ครับ
เออต่อที่เพราะเขาใส่แป้เยอะ เกเตี้ยเตี้ยเตี้ยวที่เตี้ยวที่ อาจารย์นี่ได้เนี่ย
เอาภาษาคุยได้เดียวดิไง
เอียภาษาควายดิอาจารย์นี่ได้เนี่ย
กินอะไรกัน
ดี
เพราะว่ามันงามคนเดียวอ่ะ
โอ้โหเหตุผลธรรมชาติมาก
มางานคนเดียว
อ่าแต่แต่บอกว่าถ้าถ้าน้องสองคนไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมบอกฮู้เลยว่าเป็นสาวปากกยอนะหมายถึงว่าป้ากันตั้งหลุมไหมเนาะ คือคือดูบออกดูบออกเลยว่าเป็นสาวปากกยอครับ เอ่อน้องน้องคนนี้ชื่ออย่างก็ครับ
น้องลี่เจ้า
นอลี่แล้วก็นี่นอแต้ว
น้องลี่ น้องน้องลี่เนี่ยกับน้องแต้วเนี่ยดูเป็นแบบสาวคนเมืองมากเลยแบบดูเป็นแบบอู้กับเมืองแบบแหลวแรดเนี่ย แต่แต่มาป้าที่นี่ถึงหัวเป็นเป็นสาวปากกยอครับเนาะ กะสาวสาวปากกยอกะสวยบ่ธรรมดาครับเนาะ
ที่ เลยคุยกันมาแล้ว
สู้สู้สู้กับสาวที่อื่นได้เนาะ
ก็ได้อยู่เจ้า
เอาไปนี่เนี่ย
ก็ได้อยู่แล้วเนาะ
เ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยววันนั้นพอจะอู้ภาษาไทยใส่มาแล้วนะคนนี้น่ะนอเต้นะ
เออแต่น้องแต้วดูดูเป็นคนแบบภาคกลางดูเป็นคนภาคกลางเลยนะ
เอออันนั้นน่ะเป๊ะเพอเอออันนั้นน่ะนอเต้เนี่ย
เออน้องแต้วถ้าดูแบบบูฮู้จักกันนะดูเป็นคนภาคกลางคือต้องอู้ภาษาไทยใส่อ่ะ
เออ ฮะ จุปะ เอามาละ อาชัวมาละ อ๋อนึกป่ะแล้ว
เลยเลย
ไปได้เรื่อย
เลยเลยเนาะ
ชิวๆกินชิว
แล้วเธอไปบ้านเขาอ่ะเลยเลย
เดี๋ยวอยู่ๆคุณมาชวนคนไปบ้านได้ไหนอ่ะ เออมัน มันแบบเฮ้ยมันขั้นยางนะเนาะ
อุ้ยบ่ได้เลยเสือ
นะครับอ่าคำไปครับ คำไป ดูดูอินเตอร์ขึ้นมาเลยเนาะเพราะอู้จีเนาะ ถ้าเป็นภาษาเอ่อภาษาฝรั่งเศสก็เชส
ๆแชท
นี่น่าปุ้ยภาษาฝรั่งเศส
น้องน้องลี่เจ้าครับน้องลี่เจ้า
เจ้าน้องลีเจ้า
อ่าทำงานหรือว่าเรียนละเออเรียนหรือทำงาน
มาได้เรียนละเจ้าเนี่ยการ
อ๋อตีจังหวัดครับ
อยู่มุกจีนจะเลยมารู้ละ
กูจะฝาก
เออน้องสามคนนี่มีมี TikTok คนได้ติดตามครับ
มีเจ้าน้องลี่พาลินีนะคะภาษาอังกฤษ
ครับ เดี๋ยวผมไปติดตามแล้วกัน
ได้ได้เจ้า
เอ้ยเดี๋ยวผมผมติดตามแล้วมันตอนนี้แล้วกัน
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วก็โฟกัสมีมี TikTok กับผมมีเนาะ
มี TikTok อะ
ไม่มีเจ้า
เพราะตอนแรกกับบตอนแรกกับบได้เล่นเหมือนกันนะ TikTok แต่พอเล่นเล่นปุ๊บแล้วเหมือนมันมันดึงวิญญาณเข้าไปในยิงก YouTube อ่ะ
เอาไปไปติดตามน้องได้
อีเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าเลย
หนูจะเลยติดตามนะ
ตอนตอนที่ผมมาอยู่ผาหมอนนี่เนาะ